เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ดูคลิปนะคะการ์ตูนของอาเด็กชายบาสนะคะที่เขาได้มีการวาด รูปนะคะวาดรูปเรขาคณิตโดยใช้แบบรูปใช่ไหมคะะทีนี้เดี๋ยวคุณนุ่นจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะในการเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติโดยใช้แบบรูปนะคะเดี๋ยวคุณนุ่นจะยกตัวอย่างรูปแรกนะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมเอ๊ะเราจะทำยังไงนะคะ เด็กๆนะคะเคยเห็นไม้บรรทัดที่มีแบบของรูปสามเหลี่ยมไหมเอ่ยเด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเราก็จะเขียนตามขอบในของแบบนะคะแล้วก็ลากเส้นตามแบบ และ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะเด็กๆลองดูได้นะคะวิธีที่สองก็คือเราจะมีแบบนะคะเขียนตามขอบนอกของแบบอ่า อ่ะอันนี้จะเป็นแบบของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ลากเส้นตามแบบ เลยนะคะ ลากด้านนอกนะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยม ตามความต้องการเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีแบบล่ะคะ ไม่สามารถทำวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองได้ เด็กๆก็สามารถลากโดยใช้ไม้บรรทัดได้ใช่ไหมคะ ตามที่ครูนนท์เนี่ยเคยได้สอนเด็กๆแล้วนะคะ ในการวาดแบบใช่ไหมคะ อ่า ก็ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีนะคะ ยกตัวอย่างให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปเรขาคณิตอื่นๆ ก็จะมีวิธีการทำเหมือนกับรูปสามเหลี่ยมเลยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณนุ่นก็จะมีภาระงานให้เด็กๆได้ทำนะคะ ก็ให้เด็กๆทำตามภาระงานที่ครูนุ่นแจ้งในไลน์นะคะสำหรับในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ